สวัสดีครับ นี่ มาดูนะครับ ต้น หญ้านะครับในเขาเรียกหญ้าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ที่รู้มันมันมันด่างนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับ ดูนะครับยอดอ่อนของมัน ดูนะครับ นี่เป็นไงครับผม นี่ ยอดอ่อนของมันนะครับเป็นแบบนี้เลย ดูนะครับ นี่ ตลอดใบนะครับผม ปะปนกันนะครับ ทุกทุกใบเลย นี่จากต้นกอของมันเลยนะครับ ดูนี่นะครับ นี่เส้นขาวนะครับผม อืม นี่อันเล็กก็ออกมาเลยนะครับผม หน่อเล็กของมันนะครับ อืม ดูครับยอดอ่อนของมัน นี่เหลือ ต้นนี้นะครับผมยังไม่ได้แต่งมัน ออกนะครับ ชอบไม้แปลกๆก็สอบถามมาได้นะครับผม รับรองว่าแปลกแน่นอนนะนี่